โอเค ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้ใน GTA Online จะพิเศษนิดนึง เพราะว่าเขาฉลองวันชาติอเมริกากัน อย่างแรกก็จะเป็นของฟรีเลย ไม่มีเงื่อนไข ก็แค่เข้าไปเล่นในเกมก็จะได้เลยหมวกฟรี ซึ่งมันกากจังว่า อย่างน้อยนี่น่าจะแจกรถฟรีหรือเงินฟรีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ complain นะเพราะว่ามันของฟรี แล้วก็ถ้าเราไปเล่น Business Battle ก็จะมีพวกของแต่งกายฟรีตามที่เห็นด้วย อันนี้ก็เฉยๆเหมือนกัน แต่ที่รู้สึกว่าไม่เฉยๆนี่ก็น่าจะเป็นรถคันใหม่ที่ไม่ได้ใหม่อะไรสำหรับคนที่สมัคร จี ที เอ Plus นั่นก็คือ Overflod Pipistrello น่าจะอ่านชื่อถูกนะ ก็จะเป็นรถที่อัปเดตเข้ามาใน ดี แอล ซี ใหม่ แต่ว่าคนที่มี จี ที เอ Plus เนี่ยเขาได้ฟรีกันไปตั้งปีเอ่อตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามแล้วมั้ง ยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาแต่งให้ดูนะหลังจากที่มันเข้าเกมในวันนี้ ยังไงมาดูสำหรับรถฟรีแบบมีเงื่อนไขใน iOS Car Meet สัปดาห์นี้จะเป็นรถที่ชื่อว่า Obey Omnis วิธีการปลดล็อกก็ไม่ยากอะไรนะ ไปแข่งใน iOS Car Meet ให้ได้อันดับ ห้า ขึ้นไป สอง วันต่อกัน ส่วนรถลองขับในโชว์รูมพี่เหม่งซีเมียนสัปดาห์นี้ รู้สึกว่าเฉยๆ ยังไงไม่รู้ดิ ส่วน Luxury Autos มีรถใหม่ด้วย คันหนึ่งจะเป็น Euro เอ็กซ์ สามสิบสอง แล้วก็อีกคันหนึงก็จะเป็นรถใหม่เลย Overford Pipistrello ส่วนรถ สาม คันใน iOS Car Meet ก็มีตามที่เห็น รู้สึกเฉยๆอีกแหละ และในสัปดาห์นี้สำหรับธุรกิจ Salvage Yard เนื่องด้วยวันชาติอเมริกันละมั้งก็จะมีรถที่เราสามารถเคลมเป็นเจ้าของได้ ก็จะเป็นรถที่ชื่อว่า Karin Boor เห็นว่าป้ายทะเบียนมันจะมีลายพิเศษด้วยจะเป็นลาย Liberty City ใครสนใจก็นั่นแหละในธุรกิจ Salvage Yard แต่จะมีใครเล่นหรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่รู้ ส่วนตัวผมลืมไปแล้วว่ามีธุรกิจนี้อยู่ในเกมด้วยเหรอวะ ยังไงก็มาดูโบนัสเงินในสัปดาห์นี้ดีกว่า อย่างแรกก็จะเป็นโบนัสเงินคูณ สาม ก็จะเป็นภารกิจในรถ เอ็ม โอ ซี ซึ่งถ้าถามว่ามันดีไหมผมคิดว่ามันเล่นเพลินๆ แต่ว่าถึงจะมีโบนัสเงินคูณ สาม มันก็ยังไม่ใช่วิธีหาเงินที่ดีเท่าไหร่นะ ก็โอเคมาดูที่โบนัสเงินคูณ สอง แล้วกัน ก็จะเป็นโหมด Adversary ที่ชื่อว่า Running Back Remix อันนี้ก็เฉยๆอ่ะไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนของลดราคาสัปดาห์นี้ อย่างแรกจะเป็นของลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นพวกของแต่งกายในธีมวันชาติอเมริกัน เป็นธงชาติอเมริกันอะไรทั้งหลายเนี่ย Hell yeah brother ส่วนของลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีที่น่าสนใจอยู่ก็คือรถ เอ็ม โอ ซี ซึ่งนานๆที่มันจะลดราคา แต่ว่าผมรู้สึกมันไม่ค่อยมีประโยชน์ใน patch ล่าสุดและถ้าได้ซื้อซื้อพวกอาจจะเป็นเทราไบต์อะไรอย่างนี้ดีกว่า แบบถ้าเราจะหาที่แต่งปืน Mark สองหรืออะไรแบบนี้นะ แต่ว่าใครสนใจก็ไปกดเอาได้เพราะว่ามันราคาถูกอยู่ แล้วก็จะมีพวกยานพาหนะที่เหลือตามนี้ สรุปว่าสัปดาห์นี้ไม่แย่เท่าไหร่นะ ผมก็จะให้คะแนน ห้า เต็ม สิบ เพราะมันมีรถใหม่ แล้วก็ถึงมันจะเป็นสัปดาห์วันชาติอเมริกัน ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ freedom มันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นเลย เพราะงั้นก็ยังไงรอแต่งรถคันใหม่แล้วกัน วงเล็บเป็นรถคันเก่าสำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus แล้วน่าอิจฉาคนรวยจังเลยฮะ